สวัสดีท่านผู้ชม ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับพอดีไปดูในแอป TikTok แล้วมันเจอพวกแบบศิลปะภาพขูดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูแบบว่า เออ ดูมันน่าสนใจดีอะ เอาเรา เราเอาเอามาทำเล่นๆขำๆมันก็คงจะโอเคนะ อะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันขอฝากผลงาน E-book ความทรงจำเมื่อเจอผีนะ เล่มละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็สามารถกดลิงก์ที่คอมเมนต์ใต้คลิปหรือลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอข้างล่างเนี้ยนะ เป็นความทรงจำเมื่อเจอผีที่เป็นประสบการณ์ที่ต่ายเจอผีจริงๆ รวบรวมมาตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันเลย บางทีบางคนอาจจะเรียกว่า ไม่รู้ว่าดวงดีมากหรือดวงดีน้อยนะ แต่ต่ายคิดว่าถ้าทุกคนน่ะอยู่ในศีลอยู่ในศีลในธรรมถือศีลห้า ก็อาจจะมีสัมผัสที่เรียกว่าสัมผัสที่หกอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือไม่ก็มีเหตุการณ์ที่แบบว่าฝันเป็นจริงบ่อยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวในคลิปเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกัน อุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้นะ มันก็จะมีเป็นคล้ายๆเหมือนปากกาปลายแหลมๆทั้งสองด้านนะ มีทั้งแบบว่าแบบแหลม เอ่อ ปลายเข็มเล็กกับปลายเข็มใหญ่ แล้วก็จะมีปากกาสีดำ เผื่อเวลาเราขูดผิดอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอามาไอ้นี่ได้ แต่จริงๆอะปากกาดำอันเนี้ยมันไม่ค่อยได้ช่วยอะไรอะ ก็ตอน ตอนที่แบบนั่งๆขูดใช้งานในการทำขูดภาพศิลปะพวกนี้จริงๆนะ เอามาถูๆแล้วก็รอย รอยที่เราขูดผ้ามันก็ไม่หายอะ ก็ไม่ ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้อะไรเงี้ย ภาพมันก็จะเป็นขนาดประมาณเท่ากระดาษ เอ สี่ นะท่านผู้ชม ก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ถ้าเกิดแบบเฮ้ยในห้องเราอ่ะอยากมีอะไรแบบอาร์ตอาร์ตเอามาตั้งหัวเตียง ตั้งตามพวกแบบ เอ่อ ตู้เตอร์อะไรที่มันโชว์ได้อย่างเงี้ย เรา เราทำเสร็จปุ๊บเราก็เอาไปใส่กรอบได้ กรอบแล้วก็แต่เราจะเลือกจะให้มันกรอบหรูไม่หรูหรือว่าจะเป็นขอบสีขาวธรรมดาก็ต้องอยู่อีกทีนึงที่ว่าเราจะแต่งห้องโทนไหนอะ โทนดำโทนขาวโทนสดใสหรือโทนอะไรมันก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคนเลย ตอนที่เราเริ่ม เริ่มทำตอนแรกๆเนี่ย ตอนแรกต่ายก็ไม่ได้ใส่หน้ากากนะ แต่พอเราขูดๆแล้วเหมือนฟีลแบบ เราไปขูดพวกแบบบัตรเติมเงินมือถือมันจะมีรอยขูดๆอันนั้นออกมา แล้วก็คิดว่าเฮ้ย คือมันกระดาษทั้ง เอ สี่ แล้วเราต้องขูดเยอะมากอะไรเงี้ย ต่ายก็เลยคิดว่าเออใส่หน้ากากป้องกันไว้อีกชั้นหนึ่งก็น่าจะดีอะไรเงี้ย แล้วเทคนิคของต่าย ต่ายก็จะเอาพวกกระดาษทิชชู่ เอามาวางใต้กระดาษที่เราเป็นภาพขูดนะ เพื่อบางทีเราแบบขูดเสร็จปุ๊บแล้วเราเราเอานิ้วปัดปัดเศษออกอ่ะ มันก็จะหล่นไปที่กระดาษนะ มันก็จะทำให้เวลาเราทำความสะอาด ตอนเราทำไอ้ตรงนี้เสร็จแล้วอ่ะ มันก็จะทำความสะอาดง่ายขึ้นนะ เทคนิคแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันนะ ที่ต่ายจะมารีวิวในตรงนี้ก็คือเป็นเทคนิคของต่ายที่ต่ายคิดเอาเองแล้วก็เอามา adapt นั่นนี่นู่นเอง แล้วสำหรับศิลปะภาพขูดเนี่ย หรือว่าท่านผู้ชมไป search ใน Shopee ก็ได้ พิมพ์ว่าภาพขูดก็ได้ หรือไม่ก็ศิลปะภาพขูด แล้วเราก็ดูร้านที่มันราคาที่ถูกที่สุดราคาไม่แพงนะ อย่างเซตเนี่ยที่ต่ายซื้อมา มันจะมีรูปภาพให้รูปหนึ่ง ก็แล้วแต่เราเลือกเราจะเลือกเป็น เป็นแนวภาพอะไรแนวไหนนะ มันมีหลายประเทศมากเลย ที่ต่ายเลือกภาพอันนี้มันจะเป็นบอลลูนอะของ ของประเทศตุรกีอะ เพราะว่าความฝันอีกอย่างหนึ่งต่ายอยากไปเที่ยวที่แบบไปนั่งบอลลูนสูงๆ แล้วก็วิวเอาให้มันเหมือนในรูปนี้เลย อันนี้มันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเวลาเรามานั่งทำภาพขูดตรงเนี้ย เราได้อะไรบ้าง เราก็ได้แบบ เราได้สมาธิ อย่างบางทีบางคนสมาธิสั้นอย่างเงี้ยนะ เวลาเรามาขูดตรงเนี้ย มันก็จะทำให้เรามีสมาธิจดจ่อกับมันมากขึ้น แล้วก็เหมือนเป็นการแบบว่า อย่างบางทีเราดูมือถือทั้งวัน เรานั่งจ้องคอมทั้งวันก็เป็นการพักสายตาไปในตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่แนะนำว่าถ้าบ้านใครมีโต๊ะสูงสูง สูงประมาณระดับหน้าอกก็น่าจะดีนะ เวลาเรานั่งแล้วมันสูงเท่าหน้าอกอะ เวลาเราก้มแล้วเราขูดภาพพวกเนี้ย มันก็จะช่วยให้ไม่ค่อยเมื่อยคออะไรเงี้ยนะ แล้วถ้าแบบว่าเออใครถนัดทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ซึ่งความสามารถของต่ายก็คือต่ายเขียนถนัดขวา แต่ว่าถามว่ามือซ้ายเขียนได้ไหมก็เขียนได้ แต่ก็แบบถ้าเขียนจริงๆอ่ะลายมือมันจะค่อนข้างอนุบาลหน่อยอ่ะ แต่ก็คือแบบว่าเออถ้าเราขูดแล้วเรารู้สึกว่าเราเมื่อยมือซ้ายมากๆแล้วอ่ะ เราก็เปลี่ยนมาใช้ เอ้ยไม่ใช่ดิ ใช้มือขวาเยอะไปแล้วรู้สึกเอ้ยเมื่อยมือแล้วก็เปลี่ยนมาใช้มือซ้ายขูดอย่างเงี้ยก็สลับกัน บางทีบางทีเอ้ยข้างนี้เมื่อยแล้วข้างนี้ไม่ค่อยเมื่อยก็สลับสลับหมุนเวียนกันไปนะ ในการขูดภาพใช้เวลาในครั้งนี้ขูดก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง นี่ขนาดแบบว่าขูดแบบไม่ได้ใส่ใส่ใจรายละเอียดมากนะ ก็แบบว่าเขาก็จะมีตรงโซนสีเทาๆเนี่ย สีเทาๆนี่ก็คือเป็นโซนที่เราจะต้องขูดนะ บางทีเราก็ไม่ได้ขูดตรงบ้างอะไรบ้าง ถ้าจะให้มันเป๊ะๆตรงๆเลย มันก็คงไม่จำเป็นต้องเป๊ะอะไรขนาดนั้นนะ เราก็เออขูดๆตามเหมือนคล้ายๆเหมือนเราระบายสีอะ ขูดไปแล้วก็ไอ้ตรงที่เราขูดแล้วมันก็จะเป็นขุยๆสีดำใช่ไหม เราก็ปัดๆออกไปอยู่ที่กระดาษทิชชู่ที่เรารองไว้ใต้กระดาษอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ฝึกความอดทน แต่ก็มันก็ไม่เท่ากับกิจกรรมอื่นๆที่ต่ายเคยทำนะ อย่างเช่นแบบ ที่ทำแล้วนานที่สุดเลยก็คือประกอบโมเดลบ้านตุ๊กตา ทำนานสุดยี่ ยี่สิบชั่วโมงนะ ภายในหนึ่งวันนะ อันนั้นอะฝึกความอดทน ฝึกความคิดสร้างสรรค์ ฝึกสมาธิ แล้วก็ ตั้งใจทำอะ บางคนแบบความอดทนน้อยไง ทำอะไรแป๊บๆ โอ๊ย ขี้เกียจทำแล้ว ก็ เลื่อนไปทำวันอื่นอะไรเงี้ย แต่ถ้าเรามุ่งมั่นน่ะ ฝึก มันฝึกให้เราแบบมีความมุ่งมั่น ตั้งใจ อดทน แล้วก็ทำให้เรามีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่เราสนใจ กับสิ่งที่เราชอบเนี่ยได้นานมากขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ย มันก็ช่วยฝึกอะไรตรงนั้นด้วย เป็นการพัฒนาตัวเองไปในตัวด้วยนะ แล้วก็ทำให้เราแบบ บางทีเรามีนิสัยใจร้อนอะไรเงี้ย มันก็ช่วยทำให้เราใจเย็นมากขึ้น ถ้าถามว่าภาพขูดศิลปะอันเนี้ยนะ มันช่วยอะไร เหมาะกับวัยไหน แต่คิดว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลย แต่ถ้าเกิดน้องๆที่ต้องแบบพูดภาษาไทยรู้เรื่องหน่อยอะไรเงี้ย เพราะว่า อุปกรณ์ที่เราใช้มันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนิดนึงนะ อย่างดูปลายตรงหัวมันก็แหลมมาก แหลมพอๆกับเข็มเลย ถ้ามันพลาดไปทิ่มเนื้อโดนตาโดนอะไรขึ้นมาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมามันก็ไม่โอเคไงใช่ไหม มันก็ ก็ต้องน่าจะเด็กโต เด็กโตหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็พูดคุยรู้เรื่องไม่ดื้อไม่ซนอย่างเงี้ยนะ ก็สามารถซื้ออันเนี้ยไปให้ลูกเล่นได้ หรือไม่ก็ คนที่เป็น มันได้ทุกเพศทุกวัยอ่ะ บางทีเราอยากจะแบบ มันไม่มีอะไรทำ มันก็เออ มานั่งทำตรงนี้ขำๆ มันดูเป็น ถามว่าเป็นงานอดิเรกได้ไหม มันก็น่าจะได้นะ เพราะอย่างเซตเนี้ยที่ต่ายซื้อมาต่ายก็พยายามหาในแอป Shopee ที่มันถูกที่สุดแล้ว มันก็ รวมค่าจัดส่งอะไรแล้วประมาณไม่เกิน หนึ่งร้อยห้า บาท คือถูกมากเลย ถ้าเราแบบดูร้านไม่เป็นเราไปซื้อตามพวกเพจพวกอะไรพวกนี้เราก็จะได้ เผลอๆอาจจะได้จ่าย สองสามร้อย นะ เพราะช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะเงินมันหายาก ทำอะไรที่มันได้ราคาถูกๆมาแล้วก็เออโอเค ภาพมันก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไร อยากจะบอกว่าภาพขูดอะ ถ้าเราไปเซิร์ชดูแล้วอะ ร้านต่างๆนะท่านผู้ชม มันจะมีหลายแบบมาก อย่างแบบของต่ายอะที่ต่ายเลือกมาอันเนี้ยมันจะเป็นแบบแนวแบบสีสันสวยสวยงามอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ถ้าบางภาพเนี่ยมันก็จะเป็นแนวแบบ สีทองล้วนอย่างเดียวแล้วก็พื้นดำอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็เลือกได้ว่าเราจะเอาแบบไหน แล้วภาพมันก็จะมีหลากหลายมากเลย มีทั้งแบบมีหลายประเทศอะให้เราเลือกอะ สารพัดเลยทั้งแบบโซนเอเชียหรือโซนยุโรปเขาก็จะเลือกเป็นภาพที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลือกได้ว่าเราชอบอะไรแบบไหน แต่ถ้าเกิดแบบว่าพอเราขูดภาพอะไรตรงเนี้ยเสร็จแล้วใช่ไหมท่านผู้ชม แล้วเราแบบ เออ ยังไม่พร้อมจะใส่กรอบ เราจะสะสมไปเรื่อยๆก่อนอะไรเงี้ย เพราะว่าการทำศิลปะภาพขูดเนี่ย คือต่ายทำครั้งนี้เป็นครั้งแรก แล้วต่ายก็มองว่า เออ สินค้ามันก็ราคามันไม่ได้แพงจนเกินไป เผลอๆแบบว่าถ้าเราจะรับของแล้วมาปล่อยเองมันก็น่าสนใจอยู่นะ แต่แบบว่าติดไม่มี ไม่มีเงินทุนไง แล้วเราก็ไม่รู้ว่าการตลาดตรงเนี้ย เราไปรับไอ้ภาพขูดมาเนี่ย เราไปทำการตลาดออนไลน์แล้วคนจะสนใจเยอะแค่ไหน เราก็ไม่ชัวร์ที่ว่าเราจะเจาะกลุ่มวัยผู้หญิงผู้ชายอายุประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เพราะไม่รู้ว่าตรงนี้มันคนที่นิยมเอามาทำมันเป็นช่วงวัยไหนไง วัยทำงานหรือว่าอาจจะวัยเรียนมัธยมหรือว่าเด็กวัยประถมช่วงแบบปห้าปหกขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ลองไปคิดๆเอาเองอะไม่รู้เหมือนกัน หนึ่งชั่วโมงครึ่งถามว่าสนุกไหม มันก็ มันก็เมื่อยคอหน่อยอะ แต่มันก็สนุกดีนะ เวลาต่ายระบายระบายต่ายคิดว่าในภาพเนี้ยที่ต่ายเลือกมาแล้วตรงไหนที่คิดว่ายากที่สุดต่ายคิดว่าเป็นบอลลูนอันใหญ่ บอลลูนอันใหญ่อะพอเราแบบลงมือขูดแล้วอะ มันจะมีตรงขอบนิดๆหน่อยๆแล้วบางทีขูดไปแล้วมันก็เส้นหายอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยขูดยังไงให้มันพอดีเส้น เส้นไม่หลุดเส้นไม่หาย แต่ว่าบอลลูนอันใหญ่ยากที่สุดแล้วนอกนั้นอันอื่นรู้สึกว่าแบบมันก็ขูดง่ายๆ มันไม่เห็นยากอะไรเลยอะไรเงี้ยคิดว่าอนาคตก็อาจจะซื้อซ้ำนะ เพราะว่าแผ่นหนึ่งมันก็ตกประมาณไม่พูดง่ายๆ น่าจะไม่ถึงห้าสิบบาทอะไรเงี้ย ถ้าเราซื้อเยอะๆหลายๆลายหน่อยเอามาสะสมเก็บไว้เป็นที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะอย่างอันนี้เราเลือกของประเทศตุรกีมาแล้ว เดี๋ยวรอบหน้าจะเลือกญี่ปุ่งญี่ปุ่น ก็เดี๋ยวค่อยไปเลือกๆอีกทีว่าจะเอาลายอะไร อาจจะต้องรอประมาณเดือนหน้านะ รอเงินออกกันมันทำให้เราแบบว่ามีฝึก ฝึกทางด้านเรื่อง เรื่องแบบอารมณ์เราได้เยอะอยู่พอสมควรนะท่านผู้ชม ถ้าเราทำตรงเนี้ย มันใช้เวลาไม่นานด้วย ขนาดนี่ต่ายคิดว่าต่ายทำครั้งแรกนะ ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งอะ ก็บางทีเราทำคล่องๆเร็วๆแล้วอาจจะชั่วโมงนึงเสร็จก็ได้ ต่อ ต่อภาพหนึ่งรูปนะ ขนาดประมาณกระดาษ เอ สี่ มันโอเคมากเลยนะ แต่ตอน ตอนแรกตอนนั้นก็คิดว่าเออถ้ามันเป็นทองหมดเลยมันดูไม่ค่อยเก๋เนาะ อันนี้มันดูแบบ หลากหลายสีสันแบบบอลลูนลอยอยู่บนภูเขาแล้วก็มีบ้านที่อยู่บนภูเขาด้วยอะไรเงี้ย เขาเรียกว่ายังไงอะ พอเราสั่งมาครั้งแรกแล้วเหมือนเราเอามาลอง ลองเทสก่อนว่าเออ มันจะต้องแบบเป็นยังไง จะเก็บไหมหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ย ครั้งต่อไปเราก็อ่ะอาจจะไปสั่งเจ้าเดิม เลือกหลายๆลายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะอันเนี้ยค่าอุปกรณ์อะก็คือโคตรถูกเลย ค่าอุปกรณ์ยังไม่ถึงสี่สิบบาทเลย ส่วนภาพนี่ก็ไม่น่าจะแบบ ไม่น่าจะเกินห้าสิบบาทอะไรเงี้ย รวมๆกันรวมค่าจัดส่งได้ก็ประมาณไม่เกินร้อยห้าบาท แต่บางเจ้าที่ต่ายไป search ๆดูใน Shopee นะ ขายแบบพวกอุปกรณ์อย่างเดียวก็ปาไปร้อยยี่สิบแล้ว ทำไมมันขายแพงจัง ถ้าท่านผู้ชมซื้อแบบที่ต่ายซื้อนะ แนะนำว่าปากกาดำอ่ะไม่ต้องซื้อหรอก เพราะว่า พอเราขูดผ้าแล้วเราเอาปากกาดำมาใช้จริงๆอ่ะ มันถูแล้วมันไม่ติดแล้วมันก็ไม่สามารถปกปิดอะไรที่มัน ที่เราขูดเลยมาได้อย่างเงี้ยนะ มันไม่จำเป็นต้องใช้ เพราะว่า ถ้าเวลาเราขูดอ่ะ เราต้องใช้สมาธิเยอะหน่อย แล้วก็อย่าทำให้เราไปขูดพลาดเลยขอบที่เขามีมาให้อยู่แล้ว อย่างไอ้พวกขอบเทาๆเนี่ยเราก็กะให้มันพอดีอย่าให้มันเลย เพราะว่าพอมันพลาดไปปุ๊บเนี่ยภาพมันจะไปเลย มูลค่าห้าสิบบาทเราก็อาจจะไปเที่ยวเลยอะไรอย่างนี้ ปากกาดำอ่ะมันมันลบมันเอามาทาทาแล้วเอาจริงๆนะเว้ยมันแบบไม่ได้ช่วยอะไรเลย ก็ยังคิดอยู่ซื้อมาทำไมวะแท่งตั้งยี่สิบบาท ถ้าซื้อมาก็ซื้อเป็นไอ้ที่ขูดภาพนะที่ต่ายนั่งขูดอยู่ตอนเนี้ยแล้วก็ซื้อภาพมาแค่นี้แหละมันจะได้ ประหยัดเงินในกระเป๋าแล้วอาจจะราคา รวมจัดส่งอะไรเรียบร้อยแล้ว แปดสิบเก้าสิบบาทราคาแนวๆประมาณนี้นะ ใน Shopee ร้านที่มันราคาถูกสุดมันมีอยู่เจ้าเดียว เวลาเราซื้อของเราต้องไล่ดูหลายๆร้านนะในแอป Shopee เราต้องเลือกที่มันถูกที่สุด เพราะสินค้ามันเหมือนเหมือนกันหลายเจ้า ดูอันไหนที่มันลดแล้วก็ราคาถูกที่สุดเราก็เลือกเจ้านั้นแหละเพราะของมันก็เหมือนกัน แต่ก็งงว่าทำไมมันขายราคาไม่เท่ากันนะ ไอ้ที่มันขายถูกสุดเขาอาจจะไปรับของมาเยอะมากๆแล้วก็เลยปล่อยราคาถูกเพราะเขาอาจจะได้กำไรตรงนั้นอยู่แล้วหรือเปล่านะ เดี๋ยวถ้า มี มีโอกาสเดือนหน้าจะไปซื้อสะสมเก็บไว้เอา สัก ห้าหกประเทศนะซื้อมาเก็บไว้ แล้ววันไหนต่ายว่างๆต่ายก็มานั่งขูดแล้วก็ลงคลิปอย่างเงี้ยนะ รอบนี้ก็ของตุรกีบอลลูนไป รอบหน้าจะอันโน้นอันนี้อันโน้นนะ เพราะอันนี้ต่ายถือว่ามันเป็นงานอดิเรกนะที่ต่ายแบบทำแล้วแบบเฮ้ยมันคือเราชอบศิลปะ เราชอบอะไรที่มันแบบงานฝีมือ ฝึกฝนความใจเย็นของเราไม่ให้เราอารมณ์ร้อน ฝึกให้เรามีสมาธิในการทำงานนานขึ้น แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ อันนี้มันแทบจะไม่ต้องคิดอะไรเลย เขาคิดมาให้หมดแล้วอะเราก็มีหน้าที่ขูด มีความอดทน ตั้งใจลงมือทำจบ ง่ายๆ อืม ฝากกดติดตามช่อง YouTube และเพจทาง Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยละกันนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ